สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ คอนซาโดเล่ซัปโปโรหมดลุ้นไปเพย์ออฟแล้ว หลังแพ้เจฟ 2-5 ฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรครับ บุกไปพ่ายเจฟยูไนเต็ดชิบะ 2-5 ในศึกฟุตบอลเจลีก 2 ฤดูกาล 2025 matchday ที่ 35 วันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน เกมนี้เจ้าถิ่นเจฟได้ 5 ประตูจากคารินโยจูเนียร์นาทีที่ 7 และนาทีที่ 5 นาโอกิซึบากิ นาทีที่ 55 ไดจิ อิชิคาวะ นาทีที่ 78 และฮิโรโตะโกยะ นาทีที่ 85 ส่วนทีมเยือนซัปโปโรได้ 2 ประตูจากสุปโชค นาทีที่ 11 และเรียวตะ อาโอกิ นาทีที่ 90+3 ครับทำให้คอนซาโดเรซัปโปโรแข่ง 35 นัด ชนะ 14 เสมอ 4 แพ้ 17 มี 46 คะแนน รั้งอันดับ 12 ของตาราง หมดสิทธิ์ไปลุ้นเพย์ออฟแน่นอนแล้วครับ ตามหลังอันดับ 6 อย่างเวกตะเซนได 12 คะแนน เก็บ 3 เกมสุดท้าย ทางด้านเช็คสุภโชคสารชาติครับนรกทีมชาติไทย เกมนี้มีชื่อเป็นตัวจริงต่อเนื่องจากแมตช์ที่แล้วได้ลงเล่น 77 นาที ก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวออกตามแท็กติกโค้ชและเป็นการยิงประตูที่ 2 ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ทำให้เจ้าเช็คนะครับลงเล่นไปแล้ว 28 นัด ยิง 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของคอนซาเรซัปโปโรครับจะเปิดรังพบโออิตะเทรินาตะในเจลีก 2 ฤดูกาล 2025 matchday ที่ 36 วันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน เวลา 12 นาฬิกาครับ ตามเวลาประเทศไทย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ นี่ตรูมันทำอะไรที่นี่ฟะ แอนดรอส ทาวเซนช็อก พลังการโดนใบแดง4 นัดติด ความจริงโคตรเจ็บ นี่ครับทุกคน นักเตะที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผ่านทีมใหญ่มาแล้วทั้งสเปอร์ นิวคาสเซิล เอฟเวอร์ตัน และพาเลซเคยติดทีมชาติอังกฤษเกิน 10 เกม วันนี้ต้องมานั่งตบมือปลอบใจให้กับเพื่อนร่วมทีมไทยลีกที่ยิงไม่ได้เลย ชื่อของเขาคือแอนดรอส ทาวเซนครับ และผมบอกว่าสิ่งที่เขากำลังเจอในไทยตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยครับ หลังจากเซ็นสัญญากับพลังการ FC ทาวเซนลงเล่นไปแล้ว 10 นัดครับ ทีมชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 5 ยิงได้แค่ 10 เสียไปถึง 21 ประตู ที่ช็อกสุดๆก็คือ 10 นัดนั้นนะครับ เพื่อร่วมทีมที่โดนใบแดงไปถึง 5 เกม และโดนติดต่อกันถึง 4 เกมรวด ลองคิดดูครับว่านักเตะที่ผ่านเกมระดับพรีเมียร์ลีกมาเกือบ 300 นัด ต้องมานั่งมองเพื่อนโดนใบแดงแทบทุกสัปดาห์มันจะรู้สึกยังไง ผมว่าตรงนี้มันสะท้อนหลายอย่างนะครับ คือคนอย่างทาวเซนที่เคยอยู่ในระบบมืออาชีพสุดเข้มงวดของอังกฤษครับ เวลาเจอสถานการณ์วุ่นวายแบบนี้ มันต้องทั้งงงทั้งเหนื่อยใจแน่ๆ แต่สิ่งที่น่านับถือก็คือ เขาไม่เคยแสดงอาการดูถูกใครเลย จังหวะที่เพื่อนยิงพลาด เขาก็ยังปรบมือให้กำลังใจ นี่คือ mindset ของโปรแท้จริงครับ คือไม่ว่าทีมจะเป็นระดับไหน เขาก็ยังให้เกียรติคนรอบข้างเสมอ ต่างจากบางต่างชาติในไทยนะครับ บางคนดีกรีไม่เท่าไหร่ แต่เดินคอตั้ง ด่าเพื่อนเสียงดัง พอถึงเวลาตัวเองพลาดกลับเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเลยทำให้เห็นชัดว่าความเป็นมืออาชีพไม่ได้วัดกันแค่ชื่อเสียงครับ แต่มันวัดกันที่ทัศนคติในสนามต่างหาก ถ้าผมมองแบบตรงไปตรงมาครับ เลข 2 พลังการ FC น่าจะมีการเปลี่ยนแผงยกใหม่แน่ เพราะผลงานแบบนี้อยู่ยากครับ โดยเฉพาะนักเตะที่เล่นได้ไม่คุ้มค่าเหนื่อย ตอนนี้ทีมลงทุนเยอะมาก แต่ผลตอบแทนในสนามยังไม่มา ส่วนเท้าเส้นเขาก็ยังอยู่ต่อ อาจจะเป็นตัวหลักที่ช่วยยกระดับทีมได้แน่ แต่ก็ต้องถามใจเขาก่อนครับว่า เพราะในใจเขากำลังคิดว่านี่ตรูมาทำอะไรที่นี่ฟะ แล้วแฟนบอลล่ะครับ คิดว่าปัญหาของทีมมันอยู่ตรงที่นักเตะไทย หรือนักเตะต่างชาติ หรือมันอยู่ที่ระบบการบริหารกันแน่ คอมเมนต์มาคุยกันเลยครับ จับตาให้ดี แอนโทนี ฮัดสัน ไม่ใช่กุนซือที่มารอเวลา แต่เขากำลังสร้างทีมชาติไทยใหม่ ด้วยแนวทางยุโรปเต็มรูปแบบครับ ล่าสุดครับ มีข่าวแรงจากสวีเดนมาครับ ฮัดสันเตรียม import เอเดรียนสยาม สต็อกมา ดาวรุ่งลูกครึ่งไทยสวีเดน จากสโมสรมัลโม่ FF หนึ่งในทีมยักษ์ใหญ่ของลีกสวีเดนครับ เข้ามาเสริมทีมชาติไทยชุดใหญ่ในเร็วๆนี้ เอเดรียนอายุเพียง 19 ปี แต่ตอนนี้ขึ้นชุดใหญ่มัลโม่เรียบร้อยแล้ว ตำแหน่งหลักก็คือริมเส้นขวา เล่นในทั้งปีกและแบ็คขวา จุดเด่นคือสปีดความมั่นใจ และการเล่นบอลแบบยุโรปแท้ๆ เขาคือดาวรุ่งที่ลงให้กับทีมชาติสวีเดนมาแล้วครบทุกชุด U17 U19 และล่าสุด U21 ครับ ซึ่งการที่ชื่อของเขาถูกพูดถึงในแผนของฮัดสัน หมายความว่ากุนซืออังกฤษรายนี้เริ่มมองลึกไปถึงรากเยาวชนลูกครึ่งแล้วจริงๆ และอย่าลืมครับว่าทีมชาติไทยกำลังจะมี 2 นัดสำคัญที่สุดในเส้นทางคัดเอเชียนครับ 18 พฤศจิกายน บุกเยือนศรีลังกา และวันที่ 31 มีนาคมปีหน้า เปิดรับการมาเยือนของเติร์กเมนิสถาน 2 นัดนี้ถ้าไม่ชนะเท่ากับเสี่ยงหลุดออกจากเก้าอี้ทันที สิ่งที่ผมเห็นจากข่าวนี้ก็คือทิศทางทีมชาติไทยครับ เริ่มเปลี่ยนแล้วจริงๆฮัดสันไม่ใช่สายรอ แต่เป็นสายรีบลงมือทำ เขารู้ดีว่าไทยเรามีปัญหาเรื่องปีกขวาและแบ็คขวาที่เล่นเกมรุกได้เร็ว เพราะฉะนั้นเขาเลยเลือกมองหานักเตะที่เติบโตในระบบยุโรปแท้ๆ เพื่อยกระดับสปีดเกมและวิธีคิดในการเล่นให้กับทีม อย่าลืมนะครับว่าเอเดรียนโตในลีกมัลโมทีมที่ปั้นดาวรุ่งเข้าสู่ทีมชาติสวีเดนมาแล้วเพียบเลยครับ เด็กคนนี้มีพื้นฐานดี มีสภาพจิตใจแบบยุโรป คือเล่นด้วยความละเอียด แต่มั่นใจในตัวเองสูงครับ ผมว่าฮัดสันกำลังจะวางทีมชาติไทยยุคใหม่ที่ผสมเลือดไทยกับยุโรปให้ลงตัว ไม่ใช่แค่ดึงลูกครึ่งมาเพื่อชื่อ แต่เอามาสร้างระบบการเล่นใหม่หมดเลยครับ ถ้าเอเดรียนตัดสินใจเลือกไทยจริงครับ ผมว่าฮัดสันจะได้ของดีแน่นอน เพราะตอนนี้ทีมชาตินักเตะที่เล่นเกมริมเส้นได้สมดุลทั้งรุกและรับ เด็กคนนี้จะเป็นตัวปลดล็อกทางฝั่งขวาที่ทีมชาติไทยต้องการมานานครับ และถ้ามองในภาพใหญ่ครับ เรากำลังจะได้เห็นยุคใหม่ของช้างศึกที่ไม่ได้เน้นแค่ชื่อดังครับ แต่เน้นระบบ ทีมที่มีทั้งพลังวัยรุ่น ความเข้าใจแท็กติก และสายเลือดไทยอยู่ในหัวใจ และแฟนบอลไทยแหละครับ คิดว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะเปิดรับลูกครึ่งยุโรปมายกระดับทีมชาติไทยเต็มตัว หรือเราอยากเห็นบอลไทยแบบเดิมๆที่สู้ด้วยใจ คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาปิดท้ายกันที่อิชิกับความรักที่มีต่อฟุตบอลไทย ผมว่าเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่คำว่าปลดแล้วนะครับ แต่มันอยู่ที่เขาเลือกอยู่ต่อ เพราะในโลกฟุตบอลเนี่ยส่วนใหญ่พอเจออะไรแบบนี้โค้ชจะกลับประเทศตัวเองทันทีครับ โดยเฉพาะคนญี่ปุ่นที่รักศักดิ์ศรีมากๆ แต่มาซาทาดะอิชิไม่กลัวครับ เขาเลือกกลับมาอยู่ประเทศไทยต่อ แล้วไปคุมทีมในไทยลีกครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่แฟนบอลญี่ปุ่นถึงกับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเหลือเชื่อมากที่คนแบบนี้ยังอยู่ต่อ ความรู้สึกผมตอนที่เห็นคอมเมนต์แฟนญี่ปุ่นครับ คือแบบมันไม่ใช่แค่คอมเมนต์ปลอบใจนะครับ แต่มันคือการยกย่องจากใจ ทุกข้อเต็มไปด้วยคำว่าเคารพภูมิใจนับถือ มันเหมือนคนญี่ปุ่นเขารู้ว่าอิชิกำลังเสียสละบางอย่างเพื่อยืนอยู่ตรงนี้ เขาไม่ได้แค่คุมทีมครับ แต่เขากำลังแบกรับศรัทธาของคนญี่ปุ่นที่อยากเห็นโค้ชบ้านตัวเองสร้างสิ่งดีๆในต่างแดน มุมมองที่ผมว่ามันน่าสนใจมากก็คือแฟนบอลญี่ปุ่นเขาไม่ได้พูดถึงแท็กติกครับ หรือผลการแข่งขันเลยนะ แต่เขาพูดถึงความเป็นอิชิ พูดถึงความอดทน ความจริงใจ ความมุ่งมั่น แล้วลองคิดดูนะครับว่าคนที่เคยคุมทีมชาติไทยโดนปลดกลางทาง แต่ยังเลือกอยู่ในประเทศนี้ต่อ เพื่อสู้ใหม่ในระดับสโมสร มันไม่ใช่เรื่องของเงินแน่นอนครับ แต่มันคือหัวใจของคนที่อยากเห็นฟุตบอลไทยดีขึ้น ผมว่าอิชิเป็นคนที่เข้าใจหัวใจแฟนบอลไทยครับ เขารู้ว่าแฟนบอลไทยอารมณ์แรง ชอบความทุ่มเท เพราะงั้นเขาเลยเลือกที่จะสู้ ไม่หนี ไม่โยนความผิดให้ใคร แค่ก้มหน้าทำงานต่อไปแบบนี้เลยครับ ที่คนไทยรัก และสิ่งที่แฟนบอลญี่ปุ่นพูดถึงความกล้าหาญของเขา มันไม่ใช่การอยู่ต่อในต่างแดนครับ แต่มันคือการไม่หนีปัญหา การที่เขาไปคุมบีจีครับ มันคือการเริ่มใหม่ในสนามที่เขารู้จัก ผมเชื่อว่าเขาจะพยายามใช้ทีมนี้พิสูจน์ว่าเขาไม่ได้หมดไฟ และไม่ได้หมดฝีมือ และรู้ไหมครับว่าแฟนญี่ปุ่นบางคนเขาเชื่อว่าสักวันหนึ่งอิชิจะประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ในประเทศไทยแน่นอน ผมเองก็เชื่อแบบนั้นเหมือนกันครับ มันไม่สำคัญแล้วครับว่าคุณจะเชียร์ทีมไหน แต่แค่เห็นโค้ชต่างชาติที่ไม่หันหลังให้กับประเทศเรา มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าฟุตบอลไทยยังมีค่า ยังมีความหมายสำหรับใครบางคนจริงๆครับ แฟนๆ คิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับ เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ